หนังสือเรียนภาษาพาทีชั้น ป.5 บทที่ 10 ปลอดภัยไว้ก่อน คุณ Kru Dear ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณ Kru Dear ด้วยนะคะ บทที่ 10 ปลอดภัยไว้ก่อน บทนี้เตือนใจไว้ ทำสิ่งใดต้องระวัง อุบัติเหตุ ความพลาดพลั้ง อาจเกิดได้ทุกนาที สังเกตสิ่งรอบตัว ดูให้ทั่วภัยอาจมี ปัญหาแก้ทันที รอบคอบดีไม่ประมาท ไม้ดอกในเมืองไทย มีทั่วไปดารดาษ ดอกไม้ประจำชาติ ราชพฤกษ์ควรรู้ไว้ ภาษาพูดและเขียน นั้นนักเรียนต้องแยกได้ เจรจาไม่อายใคร พูดเพราะพูดได้เหมาะสมดี ถึงแม้จะเป็นเช้าวันหยุด แต่ตูก็ตื่นเช้ามืดตามปกติ เพื่อไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน คนที่มาวิ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ วัยเด็กอย่างตูมีน้อย เด็กๆส่วนใหญ่มักจะห่วงนอน ชอบนอนตื่นสายในวันหยุด ทั้งๆที่การลุกขึ้นมาออกกำลังกายนั้นทำให้ร่างกายสดชื่น แข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และโตเร็ว เมื่อกลับเข้าบ้าน ตูรีบไปอาบน้ำ ร่างกายจะได้สะอาดและสดชื่น ตูเพิ่งถูสบู่เสร็จ ยังไม่ทันล้างหน้า เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น กริ๊งกริ๊ง ยังไม่มีคนรับสาย กริ๊งกริ๊ง ทำไมไม่มีคนรับ คนในบ้านหายไปไหนกันหมด ตูคิดจะปล่อยให้เสียงโทรศัพท์หยุดไปเอง แต่ฉุกคิดขึ้นมาได้ ถ้าเผื่อพ่อกับแม่ที่ไปทำธุระต่างจังหวัดโทรศัพท์กลับมา แล้วไม่มีคนรับสาย พ่อกับแม่ต้องเป็นห่วงแน่นอน ตูรีบคว้าผ้าเช็ดตัวมานุ่งก่อนจะวิ่งออกจากห้องน้ำ คุณพระช่วย พอตูก้าวเหยียบพื้น เท้าที่ยังไม่ได้ล้างฟองสบู่ออก ทำให้ตูลื่นหงายท้องทันที ประมาทจริงๆนะตู แต่ประสบการณ์ที่เคยฝึกหัดการป้องกันตัวมาก่อน ตูรีบเก็บหัว โดยงอศอกทั้งสองข้างมาหนีบหัว แล้วประสานมือไว้ท้ายทอย วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้หัวกระแทกพื้นโดยตรง ตูมีสติดีคิดได้ถูกต้อง เพราะถ้าหัวตูฟาดลงกับพื้นเต็มที่ โดยไม่มีมือรองรับไว้ สมองคงถูกกระทบกระเทือนแน่ ร่างกายส่วนอื่นบาดเจ็บ ก็อาจรักษาให้กลับคืนเป็นปกติได้ แต่ถ้าสมองได้รับบาดเจ็บ โอกาสที่จะเป็นปกติเหมือนเดิม คงต้องใช้เวลา หรือไม่ก็อาจกลายเป็นคนพิการไปตลอด โชคดีที่แขนไม่หัก แต่เจ็บเพราะแรงกระแทก อีกไม่กี่วันคงหาย เสียงโทรศัพท์เงียบไปแล้ว ตูค่อยๆลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง ไปอาบน้ำต่อจนเสร็จ พี่ตู พี่ตู เสียงตาวน้องสาวคนเดียวเคาะประตูห้องเรียก แม่โทรมา อยากพูดด้วย จริงดังคาด แต่ตูไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดให้แม่ฟัง เพราะกลัวแม่จะตกใจ แม่โทรศัพท์มาหาเพราะคิดถึงและเป็นห่วงลูกเท่านั้น แม่ย้ำว่าจะกลับตามกำหนดเดิมคือวันนี้ตอนบ่าย พ่อกับแม่ไม่อยู่ ตูกับตาวอยู่กับน้าพยอม ซึ่งเป็นแม่บ้าน น้าพยอมอยู่กับแม่มาก่อนตูเกิด เด็กทั้งสองคนรักน้าพยอมมาก แม้ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ น้าดอกพยอมอยู่ไหนคะ ตาวชอบเปลี่ยนชื่อน้าพยอมเป็นบางครั้ง เพราะตาวชอบดอกพยอม ซึ่งเป็นดอกไม้ไทยสีขาว มีกลิ่นหอมเย็น ถูกใจตาวมาก ที่สำคัญคือน้าพยอมเป็นคนหามาปลูกไว้ในบ้านด้วย น้ากำลังล้างแก้วอยู่ เสียงน้าพยอมร้องบอกมาจากในครัว เช้านี้จะกินอะไรกันดี ตาววิ่งนำหน้าตูเข้ามาในครัว ไม่ทันดูว่าน้าพยอมกำลังทำอะไรอยู่ ตาวกระโดดกอดเอวทันที น้าพยอมเสียหลักแก้วหลุดจากมือหล่นแตกในอ่าง ตาวหน้าเสียยกมือไหว้ ขอโทษค่ะน้าพยอม ตาวไม่ได้ตั้งใจ น้าพยอมยิ้มให้กำลังใจหลาน นี่ดีนะที่แตกในอ่างเลยเก็บง่าย ตาวไปหยิบกระดาษหนังสือพิมพ์มาให้น้าหน่อย จะห่อแก้วพวกนี้ทิ้ง ทำไมต้องห่อด้วย ตูตั้งคำถาม ก็ทิ้งลงถังขยะไปเลยสิครับ ไม่ได้ ไม่ได้ น้าพยอมพูดเสียงแหลม ถ้าเราทิ้งแบบมักง่ายอย่างนั้น คนที่เขาทำหน้าที่กำจัดขยะอาจเหยียบเข้า แก้วบาดเท้า ทำให้เขาเดือดร้อนไปทำงานไม่ได้ สงสารเขา ว่าแล้ว น้าพยอมก็ทุบแก้วให้แตกลงอีก ไม่ให้มีคมแหลมตั้งขึ้น แล้วเอากระดาษมาห่อหลายๆชั้นให้หนาๆ ก่อนจะทิ้งถังขยะ ตกลงจะกินอะไรเช้านี้ น้าพยอมถามขณะล้างมือ ข้าวผัดดีกว่านะ ตู่พยักพเยิดกับน้อง ซึ่งต๋าวก็พยักหน้ารับ น้าพยอมสะบัดมือที่เปียกน้ำ แล้วเดินไปเปิดตู้เย็น พอเอามือจับตู้เย็นเท่านั้น น้าพยอมร้องกรี๊ดตัวแข็ง พยายามกระชากมือออก แต่ตู้เย็นดูดมือน้าพยอมไว้แน่น ต๋าวถลันจะเข้าไปช่วยดึงน้าพยอม ตู่ตกใจตะโกนเสียงดังลั่น อย่าจับ อย่าจับ ไฟช็อต ตู่กระโจนไปตัดไฟที่สะพานไฟอย่างรวดเร็ว น้าพยอมมือหลุดจากตู้เย็นร่วงลงมากองกับพื้น เหมือนดอกพยอมที่ร่วงลงใต้ต้น สองคนพี่น้องเข้ามาช่วยประคอง อันที่จริงที่บ้านของตู่มีเครื่องตัดไฟอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าไฟฟ้ามีการลัดวงจรเมื่อไร เครื่องนี้จะตัดไฟทั้งบ้านทันที แต่เผอิญเครื่องตัดไฟเสีย พ่อต้องไปธุระต่างจังหวัด จึงยังไม่มีเวลาแก้ไข แต่พ่อก็บอกให้ทุกคนในบ้านรับรู้เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จะได้แก้ไขปัญหาได้ทัน น้าพยอมมีอาการชาที่แขนเพราะถูกไฟดูด ตู่ตัดสินใจพาน้าพยอมไปหาหมอ ตาวพาน้าพยอมไปนั่งรอที่หน้าบ้านก่อน พี่ปิดบ้านแล้วจะออกไปเรียกแท็กซี่ ตู่รอบคอบมาก ดึงปลั๊กตู้เย็นออก ปิดประตูหน้าต่างใส่กุญแจบ้านเรียบร้อย ก่อนจะออกไปเรียกรถแท็กซี่ พาน้าพยอมไปคลินิกที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด คุณหมอดูอาการของน้าพยอมแล้ว บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก วันนี้ให้นอนพักไม่ต้องทำอะไร นวดแขนด้วยยาที่สั่งให้ พรุ่งนี้อาการคงดีขึ้น แล้วคุณหมอหันมาพูดกับตู่ หนูเก่งมาก คุณหมอชม ตัวแค่นี้ แก้ปัญหาอย่างมีสติ ไม่ตื่นตระหนก พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายมีทั้งคุณและโทษ อย่าประมาทเป็นอันขาด พัดลมที่มีเสียงดังผิดปกติ มีกลิ่นไหม้ หรือหยุดหมุนแต่มีเสียงคราง ให้รีบดึงปลั๊กออกทันที เวลาดึงปลั๊กอย่าดึงที่สาย ต้องดึงที่ตัวปลั๊ก แล้วสังเกตดูด้วยว่าปลั๊กแตกสายไฟขาดหรือเปล่า ถ้าเจออย่างนี้ต้องรีบเปลี่ยนทันที แล้วอย่าใช้มือเปียกน้ำจับเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอันขาด อย่างที่น้าพยอมทำ เพราะเราไม่รู้ว่าเครื่องเสียแล้วจะมีไฟรั่วออกมาเมื่อไร เมื่อน้าพยอมป่วยอย่างนี้สองคนพี่น้องต้องช่วยตัวเอง ตู่บอกให้น้าพยอมรอที่ร้านหมอ ตู่กับตาว จะเดินไปตลาดไปซื้ออาหารมาให้พอรับประทานกันทั้งวัน แล้วจะกลับมารับน้าพยอมกลับบ้าน จากร้านหมอไปตลาดค่อนข้างไกล แต่ตู่รู้จักทางลัด ถ้าเดินเข้าซอยนี้ก็จะย่นระยะทางไปตลาดได้ พอจะเดินเข้าซอย ตู่กระตุกมือเต๋าให้หยุด แล้วชี้ให้น้องดูรถตู้ที่จอดอยู่กลางซอยสองคัน ทำไมล่ะพี่ตู่ เต๋าสงสัย ซอยนี้เปลี่ยวนะ มีแต่รั้วบ้านไม่มีร้านค้าเลย ถ้าเราเดินผ่านไปแล้วคนในรถเปิดประตูลงมาลากเราขึ้นรถก็ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครมาช่วยได้ เอาเราไปขายที่ไหนก็ไม่รู้ เดินถนนใหญ่ดีกว่า ไกลหน่อยแต่ปลอดภัย เต๋าพยักหน้าเห็นด้วย สายแล้วผู้คนจอแจขวักไขว่ รถเริ่มเต็มถนน ตู่จูงน้องข้ามอย่างระมัดระวัง มองขวามองซ้ายก่อนข้าม เมื่อมาถึงอีกฝั่งถนน ตู่พาน้องขึ้นขอบถนนโดยหลีกเลี่ยงการเดินตัดหน้ารถหรือผ่านหลัง รถคันที่กำลังติดเครื่องอยู่ เพราะคนเดินจะไม่รู้เลยว่าคนขับจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้าเดินผ่านในระยะกระชั้นชิดอาจถูกรถชนได้ การเดินในที่สาธารณะตามหลักการแล้ว เราต้องเดินชิดขวา เพื่อจะได้เดินไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เกะกะขวางทางซึ่งกันและกัน ต้องหมั่นกวาดตาดูให้รอบตัว ไม่ใช่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเดิน มิฉะนั้นอาจเกิด อุบัติเหตุโดยไม่ตั้งใจ เต๋ายังเป็นเด็กจึงขาดความระมัดระวังตัวอีกมาก มีอยู่ช่วงหนึ่ง ตู่หยุดทักทายเพื่อนที่เดินผ่านมา เต๋าเดินล่วงหน้าไปก่อน พอตู่หันกลับมาอีกที เต๋ากำลังจะเดินตัดหน้าคนแบกกระสอบข้าวสาร ในระยะกระชั้นชิด ทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีใครดูใคร ถ้าชนกันจะเกิดอะไรขึ้น ตู่ตะโกนเรียกชื่อน้องเสียงดังลั่น จังหวะที่เต๋าหยุดกระสอบข้าวใบนั้นก็เฉียดตัวเต๋าไปอย่างหวุดหวิด เต๋าตาโตด้วยความตกใจ เกือบเป็นกล้วยทับไปแล้ว เต๋าหัวเราะเสียงสั่นๆ เหมือนปลอบใจตัวเอง ตู่พาน้องไปซื้อโจ๊กเจ้าอร่อย แล้วสองคนพี่น้องก็เวียนเข้าร้านนั้น ออกร้านนี้เพื่อซื้ออาหารและขนมให้ตนเองกับน้าพยอมได้รับประทาน เพียงพอทั้งวัน สองคนพี่น้องหอบของพะรุงพะรังขึ้นรถรับจ้างมาแวะรับน้าพยอมที่คลินิกก่อนเข้าบ้าน ทั้งตู่และต๋าวช่วยกันจัดอาหารและยา ดูแลน้าพยอมอย่างดีเหมือนกับที่น้าพยอมเคยดูแลพวกตนมา ตู่ยกสะพานไฟขึ้นเพื่อให้เครื่องไฟฟ้าชนิดอื่นๆทำงาน ตู้เย็นไม่มีอันตรายแล้วเพราะถอดปลั๊กออก สามารถเปิดหยิบของในตู้เย็นได้ แต่การแก้ปัญหานั้นคงต้องรอพ่อกับแม่ที่จะกลับมาบ่ายนี้ ถึงแม้จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นหลายอย่างภายในวันเดียว แต่ตู่ไม่นึกว่าเป็นเหตุร้ายที่น่ากลัว แต่กลับรู้สึกตัวพองอย่างไรไม่รู้ ภูมิใจที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ดูแลสมาชิกในครอบครัวแทนพ่อและแม่ได้ เหมือนกับตู่ก้าวกระโดดจากเด็กชั้นป.5 ไปเป็นหนุ่มชั้นม.5 เลย อะไรไม่สำคัญเท่ากับที่ต๋าววิ่งเข้ามากอดแล้วพูดว่า เวลาต๋าวอยู่กับพี่ตู่ ต๋าวรู้สึกปลอดภัยจังเลยค่ะ ถ้าทุกคนดำรงชีวิตด้วยความมีสติ รู้จักสังเกตสิ่งรอบตัว ใส่ใจวิธีการป้องกันตัว ไม่ประมาท มีความรอบคอบ อย่าพูดแต่คำว่าไม่เป็นไร ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดหรือไปที่ไหน ก็จะมีแต่ความปลอดภัย